แฮมแฮมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Z4 ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะจ๊ะวันนี้ครับเราจะมาทำการนะครับผมส่องตลาดกันนะครับ แล้วก็มาตอบคำถามจากทางบ้านบางส่วนละกันช่วงนี้ผมเพิ่งมีเวลามาทำคลิปแบบประมาณหนึ่งนะครับผมก็ต้องขออภัยเลยช่วงแบบหลังๆเนี่ยผมไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ปล่อยคลิปเลยนั่นเองครับขออภัยด้วยจริงๆนะก็ใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเห็นไลค์เยอะๆรู้สึกแบบมัน happy นะทุกคนมันแบบมีกำลังใจในการทำแบบคลิปวิดีโอต่อไปนั่นเองครับคำถามแรกตอนนี้ที่ผมเจอเยอะมากๆนะครับเป็น topic ที่สำคัญมากก็คือเรื่องของการฟาร์ม Abyss นั่นเองครับคำถามคือพี่ตอนนี้ฟาร์ม Abyss คุ้มไหมนะครับอันนี้เป็นตัวเลขล่าสุดที่ผมเพิ่งทำการวิเคราะห์มานะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าอันนี้อ้างอิงโดยค่าเฉลี่ยนะครับไม่ได้เป็นการแบบเก็บข้อมูลเชิงลึกแบบ 100% ขนาดนั้นนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ เป็นแบบคร่าวๆนะครับคร่าวๆไม่ได้แบบลง detail ลึกมากนะครับอันนี้เรื่องของ buy X เนี่ยจริงๆต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นการสมมุติฐานขึ้นมา ซึ่งของแต่ละคนมันไม่เท่ากันนะครับเรื่อง buy X แล้วก็อันนี้ไม่ได้รับราคาอิงจาก 1 ดาวกับ 2 ดาว เพราะว่ามันขายยาก1ดาวกับ 2 ดาวมันขายยากมาก ดังนั้นนะผมก็เลยไม่ได้รับราคาของตรงนั้นเข้ามาแสบนั่นเองนะครับอันดับแรกก่อนเลย buy X นะครับในการลงอันนี้อ้างอิงเฉลี่ย 100 รอบนะครับก็จะเป็นเงินนะครับผมสุทธิจะอยู่ที่ 4.4M นะครับผมไม่ใช่เป็นเงินสุทธิสิเป็นตัวของแบบการขายของโดยประมาณเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4.4M นะครับแล้วก็เรื่องขอบตอนนี้ราคาขอบแบบมันมีความผันผวนสูงมากเรื่องขอบทอง Legend Ultimate มันความผันผวนสูงมากๆจริงดังนั้นเนี่ยอันนี้ผม standard เป็นราคาโดยประมาณโดยเฉลี่ยขั้นต่ำประมาณหนึ่งแล้วกันเนาะไอตัวเลขตัวนี้ผมมองว่ามันเป็นราคาแบบต่ำๆหน่อยก็จะอยู่ที่ประมาณ 10M นะครับผมใครก็สามารถที่จะไปเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของกล่อง rank กล่อง rank อันนี้ก็เป็นราคาแบบเฉลี่ยต่ำๆนะครับคือทุกวันนี้ราคาของมันมีความผันผวนสูงมากผมไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะไปจับจุดพอชของราคาของเนี่ยตรงไหนก็เลยให้ราคาเฉลี่ยเป็นราคาต่ำไว้ก่อนเพื่อที่จะให้แบบมัน save cost ที่สุดนั่นเองครับจะได้รู้ว่าตัวเลขมันไม่ได้เวอร์เกินนะครับผมแล้วก็นี่ครับอันนี้เป็นกล่อง rank นะครับ กันแตก 130K ออกเรื่อยๆครับอันนี้ผมก็ตั้งอยู่นะครับผมกันแตกเนาะแล้วก็ในเรื่องของเงินจบดันนะครับผมเงินจบดันทั้ง 4 ตัวละครของเรานะครับจะอยู่ที่ 15M อันนี้มัน fix cost อยู่แล้วนะเงินจบดัน fix cost อยู่แล้วนะครับต่อไปนะครับผมก็คือในเรื่องของบัตรนะครับผมตอนนี้ราคาบัตรของ Abyss จะแพงมากนะครับผมจะอยู่ที่ range ประมาณสักแถวแถว300K ได้แล้วนะครับผมตัวเลขนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ทำไมถึงว่ามันถึง ต้องเปลี่ยนนะครับทุกคนเพราะว่าใน2ล่าสุดผมเพิ่งส่องบัตร Abyss ไปอ่ะมันอยู่ที่ 300K 300K คูณ100ก็ประมาณ 30M นะครับก็เท่ากับว่าตัวของรายได้รวมของเราเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับในการจบดันของเราเนี่ยเราจะได้เฉลี่ยนะครับผมเป็นตัวของรายได้รวมเนี่ยจะอยู่ที่ range ประมาณ 37 ถึง 40M แต่ผมตีต่างให้เป็น 40M แล้วกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีพวกกล่องบวก 7 มาแซมบ้างนะครับแล้วก็อะไรบางอย่างที่สามารถขายได้เพิ่มเติมนั่นเองครับจะ range เงินรวมเนี่ยประมาณ 37 ถึง 40M และนั่นแหละการไว้สุทธิของเราเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆสัก 7M นะครับผมอันนี้ในการลง 100 รอบนั่นเองนะครับ ทีเนี้ยเราก็คิดติ๊กต่างไปว่าเอ้ยเราขายของเนี่ยได้ 7M เพราะว่าหักค่าภาษีด้วยเนาะ 7M คูณ rate 25 นะครับเราจะได้ แกเงินนอกตอนนี้แกจะได้อยู่ที่เพียงแค่175 บาทเท่านั้นนะครับในการลง Abyss 100 รอบนะครับในกรณีที่บัตรดันมันแพงมากแล้วก็สถานการณ์ต่างๆตอนนี้ของ Abyss เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเละเทะจริงๆนะครับผมก็กำไรน้อยมากทุกคนจริงๆกำไรน้อยมากแทบจะไม่ต่างกับตัวของพวก ดันเกรฟเลยนั่นเองนะครับไม่ได้ต่างกันเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามา survey ของกันดีกว่าว่าเอ้ยตอนนี้ของเป็นยังไงบ้างนะครับผม คือช่วงนี้ผมได้รับคำถามเยอะอันนี้ผมตอบเรื่อง Abyss ให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเพราะคนถามผมมาเยอะมากเรื่อง Abyss นะครับผมอันดับแรกครับมาดูในเรื่องของบัตรดันก่อนว่าบัตรดันปัจจุบันนี้มันแพงขนาดนั้นเลยเหรอพี่ครับถูกต้องครับบัตรดันแพงมากตอนนี้คูปองต่างๆราคาดีดเป็นกบเลยอย่างคูปอง C เนี่ยจะวิ่งไป 18K แล้วซึ่งถือว่าแพงมากคูปอง B นะครับผมตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 24M 24K คูปอง A อยู่ที่ 27K คือตอนนี้บัตร ของราคาคูปองของเกรฟเนี่ยราคาดีมากโคตรน่าลงเลยจริงตอนนี้น่าลงมากแล้วก็เรื่องของ Subway โหราคาบัตร sub แบบดีดมากเลยนะ แล้วก็จีนโอ้โหทุกคนดูดิ ราคาบัตรนะครับตอนนี้อยู่ที่ 54.7 ครับผมโหแพงมาก คือลงแบบกำไรน้อยอ่ะผมแนะนำให้ซื้อบัตรราคานอกนะครับถ้าซื้อบัตรราคาในผมรู้สึกว่ามันแพงมูลค่าเกินไปมันแพงเกินไปอ่ะคือ 54K ผมว่าแบบหนักหน่วงเหมือนกันนะเอาจริงกำไรมันน้อยมากแนะนำให้ซื้อบัตรราคานอกดีกว่าราคานอกน่าจะอยู่ประมาณ 1.2 ป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ Abyss ครับดูดิทุกคนโอ้โห ราคาบัตร Abyss ตอนนี้อยู่ที่ 310K ครับเพื่อนๆ เท่ากับตัวเลขที่เราคำนวณไปเมื่อกี้จะอยู่กำไรของเราก็จะน้อยลงไปอีกนะโอ้โหบัตร Abyss แพงมากครับ มาทีนี้พอบัตร Abyss แพงแล้วครับเรามาดูสินค้าที่มันขึ้นชื่อของ Abyss กันดีกว่าก็คือกล่องแรงโอ้แม่จ๋า โอ้กล่องแรงแก กล่องแรง อันนี้เป็น3ส่วนนะอันนี้เป็นกล่องแรง3ส่วนซึ่งถูกมาก 5K เอง มันก็จะมีส่วนที่แพงก็จะเป็นพวกตัวของผมไอ้6พวก6ส่วนนะอาจจะมีความแบบมีราคาหน่อยแต่ราคาเฉลี่ยมันก็จะแบบอยู่แถวๆ10โอ้โหทุกคน เห็นราคาแบบขอบแล้วกูตกใจเลย <laughs> ราคาขอบถามว่าขอบของผมมาขายออกไหมอ่ะอันนี้ในมุมมองของวันนะคือวันเองก็ลง Abyss เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วนะครับ ยังขอบของวันอ่ะตอนแรกมันขาย 18K ออกเว้ยแต่ตอนนี้ด้วยความปริมาณของกล่องขอบมันเยอะมากๆผมก็เลยต้องขาย rate ราคา 15K แต่ว่าผมไม่สามารถที่จะลดราคาได้มากกว่านี้เพราะว่ามันจะเจ็บมันจะเข้าเนื้อตัวเองพอสมควรนะครับกำไรเราจะหายไปเยอะผมรู้สึกว่าแบบเวลาที่ผมลงอาจจะไม่ค่อยคุ้มค่ากันสักเท่าไหร่แต่ว่าของสังเกตว่าสต็อกที่ผมได้มาเนี่ยไหมจะมีตัวของหลังแล้วก็จะเป็นตัวของประดับนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของใบหน้านะครับที่ไม่มีการขายออกแล้วก็จะเป็นแหวนเนี่ยของพวกนี้ของการขายเนี่ยค่อนข้างที่จะออกยากหน่อยนะครับผมแล้วก็จะเป็นตัวของผม แล้วก็รองเท้าผมกับรองเท้าเนี่ยแอบมี range ของการขายยากนิดนึง แต่ก็ยังขายได้เรื่อยๆอยู่นะครับผมทีนี้ในกรณีที่เป็นขอบ Legend กันบ้างครับ ตอนนี้ขอบ Legend ทุกคนราคาอยู่เพียงแค่ 17K เท่านั้นนะครับเผื่อใครไม่รู้นะครับ Legend โยนยูกิได้นะฮะตอนนี้ Legend ราคาถูกมากๆครับทุกคนดูดิ Legend ราคาถูกมากครับน่าดึงมาก แต่ว่าผมเคยเตือนไปแล้วว่าไอ้เรื่องของขอบพวกนี้อย่าดึงดองไว้ เพราะว่าคือมันเป็นการของพวกนี้มันผลิตได้เรื่อยๆนะครับดังนั้นการดองของพวกนี้มันไม่ได้ส่งผลดีกับเราสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าใครที่แบบอยากจะลงทุนกับอนาคตอยากลงทุนกับสมัยใหม่ก็จัดได้นะครับไม่ว่ากัน แต่นี่คือผมมองว่าแบบของบางอย่างที่เรามีการสร้างจากการลงดันได้เรื่อยๆเราไม่ควรดองไว้ทุกคนเพราะว่ามูลค่าของมันเนี่ยมันก็แบบไม่ได้ดีตลอดนะครับผมประมาณนั้น ก็ ราคาของก็ค่อนข้างเดือดดาลมากครับทุกคนนะประมาณนี้โหเดือดมากกล่องขอบตอนนี้คือจากที่ผมคำนวณเมื่อกี้ rate ของมันน่ะแทบจะราคาเท่าๆกับที่ผมคำนวณเลยนั่นเองนะครับ unique ตอนนี้ 38K แกโอ้โหถูกมาก โอ้ challenge ที่ผมให้ 60K เมื่อกี้คือแบบ คือน่าจะดูสูงขึ้นเลยอ่ะ <laughs> โอ้แกมัน ถ้าพูดถึงเชิงวิเคราะห์นะในเรื่องของขอบแบบผมมองว่าแบบ มันไม่ค่อยผมรู้สึกว่ามันไม่ make sense กับราคาบัตรเลยเว้ยจริงแล้วก็ลงยังไงให้ได้กำไรก่อนตอนนี้ถ้าขายขอบตามราคาตลาดโดยอ้างอิงเฉลี่ยเนี่ยผมว่ากำไรแม่งแทบจะไม่เหลือไม่เจอเลยทุกคนจริงโอ้โหราคาขอบส้นตึกมาก <laughs> ขอบราคาแบบรั่วจัดอะแกรั่วมาก โอ้โหแม่จ๋าเลยอะ cosmic ก็ราคาดีครับเพราะว่า rate ผสมมันค่อนข้างที่จะยากนะครับ cosmic ราคาดีมากนะครับแล้วก็ต่อไปของที่ขึ้นชื่ออีก by X ครับ by X ตอนนี้ตามที่เราคำนวณไว้นะครับ1ดาว 10K นะครับ1ขีด 10K 2ขีดน่าจะเริ่มมีราคาขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะประมาณ 15K อย่างเงี้ยแต่ว่าตัวของ1ดาวกับ2ดาวเนี่ยมันออกยากนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไม่ได้อยู่ในค่าคำนวณสักเท่าไหร่1ดาวกับ2ดาวมันออกยากมากนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็วิตัวของคอมตัวของอันเนี้ยดีนะราคาดีมากเลยอะ ไอตัวของ3ดาวเนี่ยดีครับเพราะว่าปกติมันขายกันค่อนข้างที่จะแพงอยู่แล้วนะ 50K อยู่แล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีกล่องของ by X มาเนาะซึ่งเวลาเราเปิดหาฉายาเนี่ยมันจะได้ตัวของ by X เข้ามาแซมอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยผมก็เลยรู้สึกว่า by X เนี่ยราคามันก็ตามนั้นแหละครับความคือสมมติคุณเปิดกล่องเยอะคุณก็ได้ by X เยอะพอได้ by X เยอะมันก็เกิดการเฟ้อตลาดเกิดขึ้นมันเป็นเรื่องปกตินะครับ โหแล้วกล่องแบบฉายาทุกคนกล่องฉายา 200K อ่ะ โห ราคาแบบ ราคาหนักมากอ่ะ แต่ by X ที่ผมคำนวณไว้แกเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันใหม่ By X ที่ผมคำนวณไว้เมื่อกี้ผมคำนวณผิดนะครับจากตัวเลขที่ต่ำสุดผมคำนวณผิดไปนิดนึง เดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยตารางนะครับผมอันนี้ by X ที่เราส่องล่าสุดเลยนะก็จะเป็นแบบถ้าเป็น3ขีดก็30 35K 2ขีดก็ 15K แล้วก็1ขีดประมาณ 10K นะครับ rate จะอยู่ที่ประมาณ 5M นะครับผมประมาณ 5M เนอะแล้วก็ผลรวมของกำไรของเราก็จะมาประมาณ 8M นะครับ แต่ราคาบัตรแพงมากนะ 8M นะครับก็เป็นเงินนอกประมาณ200 บาทในการลง100รอบกับการลงอบิท ถ้าตอบตรงๆตอนนี้ผมมองว่าอบิทแอบไม่ค่อยคุ้มว่ะด้วยความที่สภาพคล่องการขายของมันยากมากเว้ยแกพอของมันขายยากเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวของการลงอบิทเนี่ยมันต้องใช้ทุนหมุนเวียนเยอะแล้วก็แบบลงไม่ค่อย work แล้วนั่นเองครับโหแต่กล่องแบบแต่ของราคาแบบส้นตึกมากฮัลโหล <laughs> แบบราคาคือรั่วเข้าใจคำว่ารั่วป่ะราคาโอ้โหหนักหนักหนักมากทุกคนหนักมากจริงๆหนักมากหนักมาก โอ้ยไม่คิดว่าผมไม่ได้ส่องตลาดประมาณนึงอ่ะไม่คิดว่าจะราคา มันจะรั่วขนาดนี้ จริงจังนะเนี่ย ผมไม่คิดว่าราคามันจะแบบพาเมาขนาดนี้ว่ะหนุ่ม เนี่ยตกใจเลย โอ้ยสุดจัดว่ะ ราคาแบบฮาจัดเลยเพื่อนๆโอ้โหสะดุ้งเลยอ่ะเจอแล้วผมอึ้งเลยอ่ะมีบายเอ็กมีขอบที่เราส่องแล้วนะครับผมตอนนี้ต่อไปก็จะเป็นกันแตก คือกันแตกเนี่ยถ้าใครที่ลงดันอปิดจะรู้เลยว่ากันแตก drop บ่อยมากและกันแตกตอนนี้ราคาขึ้นครับกันแตกตอนนี้ผมให้ range ประมาณสักแถวๆเกือบ 150K ผมว่าประมาณ 140K น่าจะออกอยู่นะ140K น่าจะออกอยู่แต่ว่ากำไรก็ไม่ได้เปลี่ยนเยอะเพราะกันแตกที่เราได้ต่อหน่วยมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะเวอร์ขนาดนั้นนะครับทุกคนก็ตามนั้นจบไปนะกันแตกก็ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลขเยอะมากนะครับผม แล้วก็ใบบวกใบบวก skill ตอนนี้ราคาใบบวกค่อนข้างดีครับใบบวกราคาดีมากคือผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนนี้เราย่อยไปเราได้กำไรมากน้อยแค่ไหนส่วนตัวผมอะไม่ได้ย่อยแล้วนะครับเพราะว่าผมมีใบบวกเยอะแล้วอะผมไม่รู้จะเอาย่อยมาหาอะไรอีกอะผมไม่ได้ผมสต็อกใบบวกผมเยอะมากตอนนี้ก็รู้สึกว่าเราปล่อยเซอร์ในเรื่องของการย่อยไปประมาณหนึ่งนะครับตอนนี้ใบบวกนะครับ range ประมาณสักประมาณ 7K เนี่ยออกง่ายมากเพราะคนรับเรื่อยๆเนาะ 7K ถึง 7.5 โอเคมากตอนนี้ถ้าผมมองนะครับในการลงดันนะผมเชื่อว่าตัวของ นันของพวกเกรฟ 1-3 เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์เลยเพราะว่าใบบวกขายง่ายมากนะครับใบบวกขายง่ายจริงๆนะครับแล้วก็เรื่องของขอบกันบ้างครับพวกหนังสายฟ้าเวลาที่เรายงเวลาที่เราย่อยไปเป็นยังไงบ้างอันนี้ผมดึงให้เขานะครับราคามันรั่วเกินนะครับ ถ้าในกรณีที่ตัวของสายฟ้าตอนนี้ราคาของสายฟ้าไม่แย่ทุกคนราคาดีมากอย่างตัวของสายฟ้าเกเรเนี่ยก็ถือว่า rate ดีเลยนะครับแล้วก็สายฟ้าตัวของสายฟ้าแดงดีมากครับราคาโอเคเพราะว่าปัจจุบันนี้การย่อย cash high ถามว่ามันได้กำไรไหมจริงๆเราต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้ถ้าย่อย cash high มันกำไรอยู่แล้วเพื่อนๆแต่กำไรไม่ได้เยอะ cash high กำไรน้อยมากแบบเบาบางมากๆดังนั้นเนี่ยใครที่แบบเป็นสายย่อย cash high เงี้ยก็ แน่นอนครับตอนนี้ใบบวกอมันค่อนข้างที่จะราคามันผันผวนเนาะเพราะมีโปรโมชั่นดีๆเข้ามานะครับใบบวกอก็คือแบบราคาผวนมากแต่ตอนนี้เหนือกับราคาต่างๆเนี่ยมันเริ่มนิ่งแล้วทำให้ตัวของสายฟ้าเนี่ยเริ่มกลับมี value อีกครั้งหนึ่งนะครับผมประมาณนั้น EA โอเคต่อไปครับมาดูในเรื่องของ พวกหนังกันบ้างครับอันเมื่อกี้สายฟ้าไปแล้วเอ้ยแต่หนังราคาดีนะหนังราคาผมว่าไม่ได้แย่เลยครับผมประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคโอเคไม่แย่ไม่แย่นะครับผมสำหรับตัวของพวกหนังกับสายฟ้านะครับไม่แย่เลยแล้วก็เรามาดูในเรื่องของใบบวกอกันบ้างเอ้ยวิญญาณกันดีกว่า มาดูราคาวิญญาณกันบ้างหนุ่มๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้ราคาวิญญาณแพงนะแพงมากๆราคาวิญญาณแพงแบบแพงเลยอ่ะ ราคาวิญญาณราคาแอบดิโอ้ย แต่มันก็ต้องเป็นแบบนี้ทุกคนทำไมราคาวิญญาณถึงเป็นแบบนี้มันมีเหตุผลนะคือการที่ใบบวกหนึ่งถูกอีกใบบวกหนึ่งจะแพงขึ้นทันทีครับมันเป็นเรื่องของระบบนิเวศเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณย่อยอย่างเงี้ยคุณก็ต้องเฉลี่ยกำไรอยู่ดีเพื่อที่จะให้ตัวเองไม่เจ็บเยอะดังนั้นไม่แปลกครับที่วิญญาณไฮจะแพงขึ้นนะครับเพราะว่าวิญญาณไฮใช้เยอะนะครับแต่ว่าอันนี้แอบแพงไป <laughs> อันนี้แอบแพงไปหน่อยนะครับผมประมาณนั้นแล้วก็ special ตอนนี้ถูกทำไมตัวของวิญญาณ special ถูกจังเลยเพราะว่าตัวของ special ตอนนี้มันมีทั้งใบ rare ATK มาแล้วก็ใบ rare ref มาทำให้ปริมาณความต้องการของ special มันน้อยนะครับตัวของวิญญาณตรงนี้มันก็เลยถูกลงนั่นเองนะครับผม ส่วนตัวของใบวิญญาณทัศก็ถูกเหมือนกันทัศเจนตอนนี้คือราคาถูกมากแต่เลสภาพรวมของราคาวิญญาณตอนนี้ผมมองว่าเริ่มมีความ make sense แหละนะครับมันไม่ได้มีความผวนราคาไม่ได้สวิงเยอะมากขนาดนั้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมต่อไปเรามาดูในเรื่องของใบบวกอกันบ้างครับ เริ่มต้นที่ตัวของใบ unique กันก่อน ใบ unique ตอนนี้ถ้าตามท้องตลาดแล้วกันนะครับถือว่ามีน้อยเจ้ามากทำไมถึงใบ unique ถึงมีความแบบน้อยขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่คุ้มแล้วครับแกคือ rate ของการย่อย skill อะครับเท่าที่ผมคำนวณนะ เท่าที่วันคำนวณอะวันคำนวณว่าตัวของใบ unique อะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขายต่ำกว่า500 550K มันจะเริ่มเข้าเนื้อหน่อยๆเพราะว่าต้นทุนของใบสายฟ้ากับหนังอะมันแพงมากแล้วเรามาดูในเรื่องของใบบวกอกันแล้วกันนะครับว่าเอ้ยทำไมผมถึงพูดว่ามันถึงแพงนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นการวิเคราะห์นะอันนี้แค่พูดให้ฟังว่าเหตุผลมันที่มันแพงเพราะว่าอะไรบ้างนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ที่มันแพงนะครับสำหรับตัวของใบ unique ค่า craft ของ unique อ่ะ 200K ครับตัวของหนังกับสายฟ้าเนี่ยเฉลี่ยแล้วกัน 30K ถ้าใครที่ได้แบบถูกๆมาก็จะประมาณ 30K ซึ่งต้นทุนของหนังกับสายฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ที่ range ประมาณทักแถวๆ100ประมาณ 140K นะครับผม120 140 120เนี่ยครับประมาณนี้4คูณ30ประมาณ 120K บวก 200K แล้วก็บวกค่าวิญญาณอ่ะอันละ 200K ออกครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยตัวของใบ unique อ่ะ cost ของมันอ่ะหรือต้นทุนค่าเฉลี่ยของมันอ่ะมันจะอยู่ที่ 520K แล้วครับดังนั้นเนี่ยพอต้นทุนของมันสูงขึ้นนะครับทำให้การขายใบบวกเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราขายใบบวกต่ำกว่า สิ่งที่เรา craft มาเนี่ยผมว่าแม่งเจ็บเว้ยดังนั้นน่ะตัวของใบบวก unique มันก็เลยน้อยแต่ผมไม่แน่ใจว่าโปรโมชั่นรอบหน้าพี่เกจะมาหรือเปล่านะ อันนี้ wankung ไม่รู้นะครับผมอ่ะก็รอดูกันต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของโปรโมชั่นนะครับตอนนี้คนกังวลเรื่องโปรโมชั่นของใบ unique มากๆมันก็เลยทำให้คนอ่ะไม่ค่อยย่อยกันนะครับเพราะว่าย่อยมาแบบถ้าใบ unique เข้าอีกทีนึงเขามองว่ามันไม่คุ้มเขาก็เลยไม่ย่อยนั่นเองนะครับตอนนี้คือสถานการณ์แบบคนเหมือนกับคล้ายๆกับว่ากลัวโปรโมชั่นอ่ะคนก็เลยไม่มีการลงทุนในเรื่องของพวกนี้เยอะสักเท่าไหร่แต่ถามว่ามีคนย่อยไหมมีแต่ไม่เยอะนะครับมีแต่ไม่เยอะนะครับอ่ะประมาณนั้น ต่อไปนะครับในหมวดของ ATK กันบ้างครับตอนนี้นะครับผม คือสภาพตลาดใบบวกอตัวนี้ผมว่ามันค่อนข้างที่จะนิ่งนะมันนิ่งมากๆด้วยมูลค่า M ที่มันเริ่มลดลงอ่ะคือตอนนี้ ZM รับ23นะครับคนข้างนอกขายกัน24 25นะครับ24 25ประมาณนี้นะครับผมซึ่งมูลค่า M มันลดลงมาบาท2บาทมั้งมันก็เลยทำให้ตัวของสภาพตลาดตอนนี้นิ่งมากนิ่งแบบนิ่งจริงๆอ่ะความผันผวนมันเริ่มน้อยนะครับทำไมถึงมองว่าใบบวกมันนิ่งเพราะว่า M มันลงด้วย เพราะว่าใครที่เติมโปรโมชั่นอ่ะมันจะมี cost เขาเรียกว่า fixed cost อยู่แล้วเนาะว่าโปรโมชั่นใบเนี้ยมันไม่ควรที่จะขายต่ำกว่าราคานี้ถ้าขายต่ำกว่าราคาเนี้ยเราจะไม่ได้กำไรหรือเราจะเท่าทุนเนี้ยดังนั้นอ่ะตัวของโปรโมชั่นเองอ่ะมันก็เลยถูกการแช่ใบบวกที่มาจากโปรโมชั่นอ่ะมันก็เลยถูกการแช่แข็งไว้ว่าเอ้ยถ้า M เท่านี้เราไม่สามารถขายต่ำกว่านี้ได้ดังนั้นอ่ะตัวของใบบวกบางอย่างอ่ะที่มันอยู่ในเรื่องของค่าโปรโมชั่นอ่ะมันก็เลยถูก fix ไว้ว่าไม่ควรที่ต่ำกว่าราคานี้ถ้าต่ำกว่าราคานี้คือมันเข้าเนื้อใบบวกของใบบวกอภาพรวมมันก็เลยนิ่งมากๆนั่นเองนะครับผมอ่ะประมาณนั้นนะครับถามว่าแต่ตอนนี้ย่อย ถ้าที่ผมคำนวณดูราคาใบบวกราคาวิญญาณมาผมรู้สึกว่าย่อยยังไงให้คืนทุนผมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ผมไม่ได้ย่อยมานานแล้วไงเดี๋ยวแต่อาจจะต้องลองย่อยดูนะครับผมอ่ะก็ตอนนี้นะครับผมอ่ะอย่างใบบวก ATK เนี่ยตอนแรกมันใบบวกมันเข้ามาเนาะคอร์สของใบบวก ATK น่าจะอยู่เลยประมาณสักแถว28 ถึง 30 บาทมั้งตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ แถวแถว 1.28 1.285 คูณ 25 แล้วกันนะคูณ 25 เท่ากับว่าตอนเนี้ย ราคาของใบบวกตอนเนี้ยใบบวกแรนะครับราคาคอสของมันเลยอ่ะก็เท่ากับที่เขาขายเนี่ยนะครับนี่ใบบวกจะไม่สามารถต่ำใบบวกแรจะไม่สามารถต่ำไปมากกว่านี้ได้ครับเพราะมันชนกับคอสต้นทุนที่เขาเติมมาแล้วครับดังนั้นอ่ะใบบวกแรเลยมันก็ควรที่จะอยู่ราคานี้แหละน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.3 นะครับถ้าต่ำกว่านี้คือเจ็บแต่ถ้าในกรณีที่ M เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยใบบวกแรอาจจะลงก็ได้นะครับผมแต่เท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้ใครที่แบบเติมโปรโมชั่นเกี่ยวกับเรื่องของใบบวกอพวกเนี้ยนะครับกำไรแทบไม่เห็นเลยครับจริงๆคือด้วยความที่มูลค่า M มันลงเนาะประมาณนั้นทำให้ตัวของแบบใบบวกอมันก็ราคาน่ารักนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับผมสำหรับตัวของใบ Regen ใบ Regen ก็เหมือนกันนะครับอันนี้ชนกับราคาคอร์สและนะครับมันจะอยู่ที่ประมาณสักแถวๆ 1.9 แล้วกันผมตีให้ 1.9 คูณ 25 นะครับมันจะอยู่ range ประมาณ 47.5 ถ้า 1.9 ลบภาษีละ 1.9 ลบ 5% อันนี้ผมเน้นไป 5% นะก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.8 คูณ 25 คูณ25ก็จะอยู่ที่ประมาณ45 บาท ซึ่งกำไรมันน้อยมากครับใบหนึ่งกำไรมันน้อยมากทำให้ตอนนี้ตัวของใบบวก Legend เองอะ rate ของมันอะน่าจะเริ่มขยับขยับขึ้นมา 2M แล้วนั่นเองนะครับ ในเคสของใบบวกอนั่นเองนะครับ อันนี้คือที่เหตุผลที่เราต้องอธิบายเพราะว่า หลายคนอาจจะได้เข้าใจว่า เอ้ยทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ราคามันถึงขึ้นถึงลงเนี่ยครับ เพราะว่าบางคนเขาเติมมาบางคนไม่รู้ว่าเป็นยังไงกับสถานการณ์ใบตอนนี้นะครับผมก็จะได้อธิบายเหตุและผลนั่นเองนะครับ ต่อไปครับในเรื่องของใบทัดกันบ้างครับ ใบทัดตอนนี้มันมีโปรโมชั่นล่าสุดมาที่เติม10,000อ่ะจะได้ใบตัวของแบบสเปใบตัวของ Untouched ATK มา แล้วก็จะเป็นตัวของRare Def มา ซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มมาก แต่เท่าที่ดูจากกำไรตอนนี้นะครับผมตัวเนี้ยใบทัดโดยต้นทุนของมันอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ160 165 บาทกำไรน้อยมากทุกคนกำไรโคตรน้อยนะครับผมตอนนี้ใบทัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสักแถวแถว 6.49 แล้วกันนะ ผมตีต่างลบ5%จากร้านค้านะครับ แล้วก็คูณด้วย rate 25 เท่ากับใบทัดตอนนี้ต้นทุนค่าเฉลี่ยแล้วกันจะอยู่ที่ประมาณ 154 155 บาท range ประมาณนี้ เท่ากับว่าการที่เติมโปรโมชั่น 10,000 บาทเนี่ยกำไรคือแบบหลักร้อยอ่ะเราน้อยมากอ่ะ <laughs> น้อยมากนะผมดังนั้นราคานี้บอกก่อนเลยว่า ใบทัดน่าจะอยู่ราคา range ประมาณนี้นะยาวๆ ก็จะอยู่ที่ประมาณแถวๆไม่น่าเกิน 7M ทัดไม่น่าเกิน 7M แบบสักพักใหญ่ๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับตัวของใบทัดนั่นเองนะฮะก็ค่อนข้างหนักหนูโปรโมชั่นเข้ามามันดีมากเลยนะโปรโมชั่นใบทัดแต่ว่าคือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนว่าการที่คนคนหนึ่งอ่ะจะตีของขึ้นบวก10อ่ะ มันไม่ง่ายเลยทุกคนจริง คือเท่าที่ผมขายใบบวกอมา ผมรู้สึกแค่ว่าตัวของใบทัดเนี่ยขายยากมาก นะครับขายยากจริงๆนะครับดังนั้นคนก็เลยรู้สึกว่าใบทัดเนี่ยมันเป็นการหมุนเงินแบบค่อนข้างยากแล้วก็ช้านั่นเองครับใบทัดเนี่ยเป็นใบที่ผมว่าขายของออกยากมากนะครับประมาณ <laughs> ขายยากขายยากในมุมมองของมัน เพราะว่าต้นทุนหรือแบบการคนคนหนึ่งอาจจะตีบวก10ได้อะมันน้อยมากครับมันน้อยมากน้อยน้อยจริงใบทัดเนี่ยผมเคยดองไว้เป็นปีอ่ะก่อนจะขายออกหมดโอ้โหแบบโคตรทรมาน <laughs> ทรมานมากแม่จ๋านะครับ <coughs> ต่อไปนะครับมาดูโหมดของ Dev กันบ้างครับโหมดของ Dev ราคาจะเท่าๆกับตัวของใบ แบบใบ ATK แต่ว่า Dev เนี่ยสังเกตนะครับว่าตอนนี้ตัวของ Rare Dev ด้วยคนที่เติมโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เรามาดู cost กัน 1.18 ผมให้ 1.1.9 แล้วกัน 1.9 ลบ 5% 5% เนี่ยคือภาษีที่เราต้องเสียเนาะ คูณด้วย 25 เท่ากับว่า cost ของต้นทุนของใบบวก rare ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ range ประมาณ 28 ถ้าคนที่เติมโปรโมชั่น10,000นะครับผมโหตอนนี้คือบอกเลยว่ากำไรแบบเบาบางมากทุกคน กำไรเบาบางมากครับ สมมติประมาณ 28 บาทแล้วก็ 155โหต้นทุนคือกำไรน้อยอ่ะน้อยมากครับ <laughs> น้อยจริงน้อยจริงนะครับ ไม่รู้ว่าขายออกหมดตอนไหนด้วยนะครับกำไรน้อยมากๆนะผมสำหรับโปรโมชั่น10,000กำไรแบบ500-600อ่ะทุกคนน้อยครับ คือ500-600เนี่ยหลายคนบอกเฮ้ยมันก็ไม่ได้น้อยนะ มันก็เยอะนะพี่ แกลองคิดสภาพว่าสเกลเงิน 10,000อะแล้วแกเติมได้กำไร range ประมาณ 500อ่ะ มันคุ้มไหมกับความเสี่ยงสมมติว่า M ลงอีกเนี้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเนี้ยผมรู้สึกว่าเอ้ย ราคานี้คือมันโหดเกินอะ <laughs> ราคานี้พี่แบบน่ารักเกินนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ ราคาใบก็ถือว่าทรงๆนะครับ ATK กับ Def เนี่ยราคาใกล้ใกล้เลี่ยกันเลยนะครับผมสำหรับตัวของ Legend Def ก็เหมือนกันนะครับ ต่อไป Special Def Special Def เนี่ยผมว่าอีกสักพักใหญ่ๆถึงจะขึ้นเลยมั้งเพราะว่าคนเติมเยอะเหมือนกันโปร Special Def นั่นเองครับ ส่วนตัวของ Touch Def ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ราคาก็น่ารักนะครับ น่ารักตะมุตะมินะฮะประมาณนั้นละกันคำถาม พี่ฮะ แล้วตอนนี้เราควรจะทำอะไรดี เราควรที่จะลงทุนแบบไหนลงซื้อของยังไง คำถามคือคำตอบตอนนี้เท่าที่ผมแนะนำได้คือเวลาที่เราลงดันเฟสของการลงดันก่อน ลงดันนะครับ ผมแนะนำให้เพื่อนๆซื้อบัตรราคานอกพอเราซื้อบัตรราคานอกเสร็จปั๊บแล้วเรียบร้อยเลยครับ แล้วเราก็ค่อยมาลง เราเก็บ M ไว้ประมาณนึงครับเราค่อยปล่อย M ในตอนที่แบบมันเริ่มขึ้นหน่อย ตอนนี้ M เนี่ย ZM รับ 23 ซึ่ง หายไปเอาจริงๆมันไม่ค่อยคุ้มเหนื่อย เอาพูดตรงๆเลยตอนนี้ M 23เนี่ยใน 1 ชั่วโมงคุณทำได้แบบ กำไรตอนนี้ไม่ได้เป็น M1 นะครับด้วยความที่ต้นทุนบัตรมันสูงขึ้นเยอะมาก 1 ชั่วโมงตอนนี้คุณจะได้กำไรอยู่ที่ประมาณ 700ถึง 800K เท่านั้นนะครับเท่านั้นเองจริงๆดังนั้นน่ะใน 1 ชั่วโมงคุณจะได้เงินอยู่ range ประมาณสักแถวๆหลัก 10 บาทกว่าๆอันนี้ลองไปคำนวณดูได้นะครับผมสำหรับตัวของใครที่ลงดันเกรฟอยู่ เวลาที่เจอบัตรราคาประมาณนี้มันจะเป็นแบบนี้จริงๆเว้ยอ่ะทีนี้พอสมมติว่าเราได้เสร็จปั๊บเนี่ยเราได้แบบบัตรราคานอกมา เราค่อยขาย M ตอนที่มัน rate ประมาณแบบแถวๆ24 25อย่างนั้นอ่ะมันค่อยโอเคหน่อย หรือถ้าใครที่มีคุณสมบัติในการขาย M range ประมาณ 25เนี่ยผมแนะนำให้ขาย range ประมาณ 25 นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันเจ็บเยอะมากนะครับกำไรมันน้อยมากๆเลยครับทุกคนกำไรมันน้อยจนแบบว่าลงทุนแทบไม่คุ้มนะครับตอนนี้ ปัจจุบันเนี่ยคือการฟาร์มแอบรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับกำไรมันน้อยเกินนะครับผมประมาณนั้นละกันนะฮะวิธีผมไม่รู้เหมือนกันว่าเดือนหน้าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของโปรโมชั่นไหมหรือจะเป็นอะไรหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับดังนั้นเนี่ยผมอยากให้เพื่อนๆเล่นเกมให้สนุกนะครับแต่คนที่ฟาร์มอาจจะพักปีกการฟาร์มไปก่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันก็ค่อนข้างโหดพอสมควรนะครับกับราคาบัตรณตอนนี้บัตรโหดมากครับอย่างเกฟเนี่ยคือแบบ ราคาคือแบบตุยอะตุยเยตาลาเบ้อะเนี่ยเราให้ดูบัตรเกฟดูดิเกฟ1 54ครับ เกฟ1เกฟ2เกฟ3 54ครับ โหดร้ายมากโหดร้ายมากอาบิดเนี่ยโหอาบิดแบบ 310K อย่างเงี้ยโคตรบ้าเลยตอนนี้จริงก็ อยากให้เพื่อนๆลองวิเคราะห์กันดูแล้วกันนะครับสองตลาดภาพรวมก็ประมาณนี้เอ้ยแล้วก็ลืมสองอันนึงเลยกล่องแรงกล่องแรงเนี่ยธุรกิจใหม่ของวันเลยแต่ว่าตอนนี้กล่องเรื่องความที่ ต่อให้กล่องแรงมันประมาณนี้มันก็ขายยากอยู่ดีเพื่อนๆเพราะว่าแบบ unique มันขายไม่ค่อยออกเว้ย เดี๋ยวดู unique นะครับ unique มันขายไม่ค่อยออกว่ะแก นี่ของ unique เห็นไหมราคาโคตรน่ารักเลยอ่ะ700K เองอ่ะดูดิ700 800K เองครับถูกมากเลยนะดูดิถูกไหม คือบางคนลงดันมาแล้วเปิดอย่างเงี้ยมันถามว่าคุ้มไหมก็ถ้าใครใจเย็นก็คุ้มอยู่ครับแต่ถ้าใครที่ใจร้อนผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มครับตอนนี้ดันอาบิดผมไม่ค่อยเชียร์นะครับสำหรับคนที่แบบงบประมาณไม่ได้เยอะแต่ถ้าใครที่แบบมีเงินหมุนประมาณนึงก็แอบเชียร์อยู่เพราะว่ากำไรมันเล่นกับอนาคตได้เยอะแต่ว่า เมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เมื่อไหร่ไม่รู้เหมือนกันประมาณนี้ละกันนะครับ ภาพรวมของการส่องของนะ คือมีคนถามผมเยอะมากก็เลยแบบพยายามตอบคำถามให้นะครับ ประมาณนั้นละกันเนาะไม่เอาดราม่านะครับ ทุกคนนะ ไม่เอาดราม่าดื้อสู่